แต่ต่อมาใช้เวลา รู้จักใช้เวลา ใครที่รู้จักใช้เวลา คนนั้นก็จะได้ประโยชน์ ใครที่ไม่รู้จักใช้เวลา ก็ปล่อยเวลาทิ้งไปโดยไม่เกิดประโยชน์ ทั้งชีวิตทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกันหมด แต่จะใช้เวลา รู้จักใช้เวลาให้เกิดประโยชน์อย่างไร วินาทีเดียว เศรษฐีเป็นยาจก วินาทีเดียวยาจกเป็นเศรษฐีก็มี ดังนี้ วินาทีเดียวหัวใจเศรษฐีกำลังจะ เป็นโรคหัวใจวายไปก็มีเพราะอะไรหุ้นมันขึ้นลงไม่ทัน ไม่รู้จะเอายังไงบล็อกเกอร์ก็ อ่านหุ้นกัน บอกกันจนอุตลุดหมด คราวนี้คนที่เล่นมากๆก็หัวใจแทบจะวายไม่รู้จะขึ้นหรือจะลง นี่คือลักษณะของเขาบอกวินาทีเดียวเสี้ยววินาทีเดียวในการรู้จักใช้เวลา ให้เกิดประโยชน์ พอเรามีเวลา ก็มีหลักการที่จะใช้เวลา แบ่ง เวลานี้ทำอะไรเวลานี้ทำอะไร เมื่อเรารู้จักแบ่งเวลารู้จักหลักการของการใช้เวลา มันก็จะมีความสุข จิตใจไม่สับสนไม่งุ่นง่าน ไม่เครียด ทุกวันนี้เราไม่รู้จักใช้เวลา ไม่รู้จักแบ่งเวลา เราก็เลยเครียดทำงานเครียด นะ ต้องกินยาแก้ปวดแล้วก็ไม่หาย กินเข้าไปมากๆเป็นอันตรายต่อตับ เพราะเราเครียด เครียดจากการใช้เวลา ไม่ถูกจังหวะเวลา หรือเวลาบีบคั้นเข้ามางานบีบคั้นเข้ามา เราไม่รู้จักใช้เวลาแบ่งเวลาไม่ได้ พอเราไม่รู้จักใช้เวลา มันก็หนัก มันก็กล่าวกันว่าบริการบริกรบริวาร หากเรามีบริวาร ที่ดี ก็ใช้เวลากับบริวารก็ใช้คนให้ถูกกับงาน ใช้งานให้ถูกกับคน ถ้าใช้คนไม่ถูกกับงานแล้วงานจะจบดีแต่พัง บางทีใช้งานกับคนไม่เข้ากัน คนก็พังงานก็พัง สุดท้ายก็หมด เพราะเราใช้เวลาไม่เป็น คราวนี้ การที่เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์ ใน 24 ชั่วโมง เราแบ่งเวลา อย่างถูกต้อง 1 เวลาให้กับตัวงาน 2 เวลาให้กับตัวตน 3 เวลาให้กับหัวใจ เวลาให้กับ งาน เราเป็นประจำอยู่แล้วงาน ศุกร์เสาร์วันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ บางทีเผลอๆมีเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม มาโอกันแล้ว มาทำโอกันแล้ว นั่นแหละเราใช้เวลาตรงนั้น แต่คราวนี้บางครั้ง การจัดการกับตนเอง งานแล้วก็มาตนเองการจัดการกับตนเองจัดยังไง เดี๋ยวนี้สับสนวุ่นวายกันเยอะ พอจัดกับงานกับจัดการตนเองไม่ได้ลงล็อก ทั้งคู่ใหญ่ก็เรียก เดี๋ยวทางบ้านก็เรียก สับสนหมดสุดท้ายก็เลยต้องใช้มือถือเป็นทุกข์ โทรศัพท์เดินไปไหนก้าวเดียวปิ้งปิ้งมาแล้ว นั่นคืออาตมาเรียกว่าสายไร้สายให้ทุกข์ไม่ใช่สายไร้ทุกข์ นะโทรศัพท์อยู่ที่ไหนเขารู้เราหมด กำลังจะสบายสบายนั่งพักเหนื่อยหน่อย กิ้งเข้ามา มีแต่เรื่องทุกข์เข้ามาให้ คิดหนักเราก็เครียด บอกไปไหนไปสังสรรค์กับเพื่อนให้สบายใจหน่อย โทรศัพท์กิ้งเข้ามามีแต่เรื่องทุกข์ แล้วมันสุขไหมทางใจทุกข์ใจเข้าไปซ้ำสอง ดับเบิลสองเลย ในที่สุดเราก็เลยเป็นคนที่เครียดทำงานเครียดทั้งกายทั้งจิตใจ จิตใจไม่เป็นของตนเองจิตใจเป็นของผู้อื่นเป็นของงานเป็นของความทุกข์ความทุกข์เลยมาเข้าครอบครองจิตใจ สุดท้าย ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจเป็นโรคเข้าโรงพยาบาล หนักหนักเข้าไปโรงพยาบาลโรคจิต นะ มันสับสน นะมันมาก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 เข้าเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จักแบ่งใจให้แก่ตัวเอง แต่เราไปแบ่งใจให้เวลาอื่น ดังนั้นการที่เราจะแบ่งใจให้ตัวเองทำยังไง วิธีการง่ายนิดเดียว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสไว้ ในการที่ท่านไปปฏิบัติธรรม ในช่วงที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำยังมีชีวิตอยู่ ทำพระองค์ฝึกอะไร ฝึก ชอบฝึกมโนมยิทธิฝึกฌาน ฝึกญาณ แล้วพระองค์มีเวลาหรือ พระองค์ตรัสว่า เวลาไหนที่ไม่มีใครมายุ่ง อยู่เฉยๆ นั่นคือเวลาที่ฝึกจิต จิตสงบปุ๊บฝึกแล้ว จิตสงบปุ๊บฝึกแล้วไม่มีใครมายุ่งฝึกจิตต่อ นี่คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์ปัจจุบัน ถ้าถามว่าตอนกลางคืนล่ะท่านก็ฝึกของท่าน ฝึกของท่านเข้าใจแก่นแท้ทางศาสนา ภาคปริยัติเข้าใจแก่นแท้ศาสนาภาคปฏิบัติ ครั้งหนึ่งท่านมีคำถามกับพระปฏิบัติว่า ที่สุดของศีลคืออะไร ที่สุดของศีลคืออะไร เราเป็นชาวพุทธจะตอบว่าไง ที่สุดของศีลคืออะไร ที่สุดของศีลพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวตรัสว่าที่สุดพระตอบท่านว่า ที่สุดของศีล อยู่ที่วิรัติการงดเว้น ที่สุดของสมาธิ คืออะไร ที่สุดของสมาธิคืออัปปนาสมาธิ เพราะมันมีคณิกสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ สามขั้นตอน หลวงปู่เทศเทศลังสีตอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ถามว่าที่สุดของปัญญาคืออะไร นะ ที่สุดของนายธนาคารคืออะไร ก็คือถึงที่สุดที่สุดของปัญญาก็คือ รู้จักพระไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วจะไม่ประมาทในชีวิต ปัญญาก็จะบริสุทธิ์ ละตัวตนจิตว่างเบาสบาย นั่นคือจิตเป็นของตัวเอง จิตเป็นอิสระจากเรื่องผูกพันอันธนาการทั้งหลายทั้งปวง ไม่ต้องคิดหนักอกหนักใจ ภรรยาที่บ้านก็ไม่ต้องคิดหนักลูกน้องบริวารก็ไม่ต้องมาหนักใจ จิตมันเป็นอิสระมันก็ คิดอะไรได้ง่ายขึ้นแล้วก็ขณะที่คิดจิตก็เป็นสุข ขณะที่คิดจิตก็เป็นสุขแต่บางเรื่อง ขณะที่คิดจิตก็เป็นทุกข์ สั่งงานก็เป็นทุกข์ วาจาออกมาก็เป็นทุกข์คนรับงานก็เป็นทุกข์ คนไปทำงานก็เป็นทุกข์ ขณะที่ปฏิบัติงานทำหน้าที่งานอยู่ก็ เป็นทุกข์เพราะมันขบวนการทุกข์ลงไปตั้งแต่เบื้องต้น ไม่เหมือนขบวนการสุข เราสั่งงานด้วยจิตใจสบายแนะนำวิธีการอย่างนี้นะ อธิบายอย่างละเอียด คนงานก็รับงานไปก็อาทิตย์ก็มาทำงานต่อ ส่งงานต่อจนได้ งานสำเร็จออกมาตามเป้าหมาย คนสั่งก็เป็นสุข คนรับงานไปก็เป็นสุขคนปฏิบัติงานก็เป็นสุขผลของงานจบมาก็เป็นสุข แล้วกลับมาแล้วก็มีสุข อีกมุมหนึ่งคนสั่งเป็นทุกข์ คนรับงานก็แหมพูดไม่อธิบายนะทำอย่างนี้จบ คำเดียวจบเลยไปทำ ทำอะไร ทำเคยทำแล้วไม่รู้เรื่องเหรอ คนที่รับงานไปไม่เข้าใจก็ไป มีทุกข์แล้วมีทุกข์ก็ไปสั่งต่อให้ทำไงทำไงก็ทำไปเถอะบอกทำอะไรทำได้ทำไป ปรากฏงานผิดแล้ว คนที่ไปปฏิบัตินี้ผิดแล้ว ผิดแล้วงานสรุปลงมาไม่ได้ ก็วกกลับมาหาหัวหน้าหัวหน้าเป็นไงดูข้อมูล มันคนละเรื่องกับที่เราสั่ง ทุกข์อีก กินเวลาทุกข์ทางใจทุกข์ทางกายทุกข์ทางวาจากินเวลาก็เป็นทุกข์ นะ เป็นขบวนการของทุกข์ นั่นคือว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรมก็คือเราทำงานไปด้วยสติ สัมปชัญญะใช้สติสัมปชัญญะ แล้วโยมบอกก็โยมใช้อยู่ทุกวันไม่ใช่ โยมใช้ สัญชาตญาณ เป็นส่วนมาก101 100% ใช้สัญชาตญาณ 99% 1สัญชาตญาณทางอำนาจ ตำแหน่ง 2สัญชาตญาณทางความรู้ คิดว่าคนอื่นจะรู้อย่างตัวเอง 3สัญชาตญาณทาง หัวหน้า สั่งไว้ สุดท้ายลูกน้องก็หงอย ไม่กล้าถาม งานก็เป็นกระบวนการของงานมันก็เริ่มอ้าวมันขาดตกบกพร่องบรรทัดหนึ่งขาดไปลงไปคนที่สองขาด2บรรทัดคนที่สามขาด3บรรทัดคนที่สี่ขาด10บรรทัด แต่คนสุดท้าย เหลือบรรทัดเดียว เหลือบรรทัดเดียวสุดท้ายก็มาต้องมาตั้งต้นใหม่ อ้าวลงไปสอบสวนใหม่ลงไปหาข้อมูลใหม่ ตั้งงบประมาณขึ้นมาใหม่อีก ในเมืองไทยเราชอบวิธีการนี้ ชอบวิธีการนี้เยอะ เอาแบบเอาว่าสร้างบ้านอาคารแบบว่าเป็นยังไง ถ้าเราละเอียดเข้าไป จนทำทุกอย่างจบ นี่คือกระบวนการสุขและทุกข์มันจะแยกกันให้เห็นทั้งสองฝ่าย และกระบวนการจิต ที่เป็นกลางๆคุณจะเป็นใครก็คือลักษณะเสมอเหมือนกันทำงานด้วยกันก็เป็นมนุษย์ เหมือนกันหมด อยู่ในพื้นแผ่นดินอยู่ในพื้นโลกนี้เหมือนกันมีระยะเวลาอยู่24ชั่วโมงเหมือนกันของชีวิต แล้วมีการตายเกิดภายใน7วันเหมือนกันของชีวิต ทุกคนเกิดมาทั้งหมดนี่ตายภายใน7วันนี้หมด อาตมาก็ตายแต่ตายที่หลัง จะรอเทศให้โยมฟังก่อน เพราะภาวะของจิต กับภาวะของกายต้องอิงอาศัยกันอาตมาจึงใช้คำว่ากายไหวใจนิ่ง กายไหวใจนิ่งดิ่งเข้าสู่องค์ธรรมกายไหวทำยังไงโยมมีหน้าที่เป็นผู้บริหารโยมมีหน้าที่เป็นพนักงานนี่คือกายไหวทำหน้าที่ที่ตัวเองมีอยู่ มาที่นี่เป็นพนักงาน ธนาคารกลับไปบ้าน เป็นอีแก๋ว ก็มีเป็นคนใช้ลูกก็มี กลับไปที่บ้านเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเป็น นั่นแหละคือหน้าที่ที่เรามีอยู่ และหน้าที่ที่เรารับ โดยการแต่งตั้ง หน้าที่ที่ไม่มีการแต่งตั้งแต่แต่งตั้งโดยธรรมชาติ เป็นพี่เป็นภรรยา เป็นน้องเป็นญาตินี่หน้าที่โดยที่ไม่ต้องแต่งตั้งเป็นไปโดยอัตโนมัติ กายทำหน้าที่ตามที่เป็นอยู่ ในฐานะสภาวะนั้นๆ จิต นะ จิตนิ่ง คำว่านิ่งไม่ใช่ไม่ทำอะไรเฉยอย่างเดียวไม่ใช่นะ จิตนิ่งคือจิตเป็นของตัวเรา ไม่หลงไม่โกรธไม่โลภ ทำหน้าที่ไป ใจก็เป็นสุข เพราะอะไรมีธรรมอยู่ในใจ เรามีหน้าที่อะไรนายสั่ง นายเขาสั่งเราหน้าที่เราก็ทำตามนายสั่ง หน้าที่ลูกค้ามาติดต่อแล้วก็แจกแจงบอกลูกค้า หน้าที่ตามทวงหนี้ ก็ตามไป โดยที่ไม่เอ๊ะทำไมต้องให้แต่ฉันทำไมต้องให้แต่เรา ภาษาโบราณทำไมให้แต่กูไปวะ เนี่ยไม่ใช่นั่นคือหน้าที่โดยที่เรายินดียอมรับ ที่แต่งตั้งให้ และหน้าที่อย่างหนึ่งคือมนุษยธรรมถ้าเราลงไปแล้วเราช่วยเขาได้ แนะนำเขาได้ เราก็ได้บุญใช่ไหม บุญนี่ได้ง่ายๆบุญนี่ได้ง่ายๆได้ทั้งสวรรค์สวรรค์อยู่ในใจเห็นเขา มีครอบครัวหนึ่ง นะติดหนี้ ก็ไปที่วัดเหมือนกันแหละทุกอย่างวัดลงวัดเยอะ เขามาเล่าเจ้า นายเจ้าหนี้ก็ไปเสร็จก็บอกบ้าน ทุกอย่างไม่มี อาหารการกินไม่มี หมดทุกอย่าง ลูกกำลังเรียนปริญญาอยู่ บอกต้องออกกลางคัน มาทำงานหาเงินช่วย พ่อแม่ ที่จะส่งบ้าน ภายใน3 เดือนจะต้องถูกยึดบ้าน ถ้าขายไม่ได้ สุดท้ายก็ลูกต้องออกโรงเรียน2 คน เรียนปริญญาพร้อมกัน พอช่วงระยะที่ดีๆอยู่ก็ เขาว่าสติปัญญาตามันกว้างไกลหยิบอะไรก็ได้เป็นเงิน แต่พอช่วงที่มันอับเฉาเศร้าลงหยิบอะไรก็ไม่เป็นเงินใช้อะไรก็ไม่เป็นเงิน ก็มีแต่ทุกข์เข้ามา พอไปคุยกันปุ๊บเสร็จเรียบร้อย ชีวิตทั้งครอบครัวนี้ไม่ใช่คนเดียวทั้งครอบครัวนี้ต้องละลายหายสูญสิ้นไป นรกแล้วเกิดขึ้น แต่ถ้าเขาได้โอกาสจากเรา มีโอกาสปุ๊บเขาก็เลยมีโอกาสที่จะสร้างสวรรค์ สร้างสวรรค์เราสร้างบ้านให้เขาอยู่เหมือนกันสร้างสวรรค์วิมาน พอเขาได้อยู่ปุ๊บความสุขเขานึกถึงใครนึกถึงคนที่ให้โอกาส นึกถึงคนที่ให้โอกาส นั่นคือลักษณะของ การสร้างกรรมและสร้างบุญพร้อมๆกันในที่เดียวกัน ในจังหวะเวลาเดียวกัน เราได้บุญ เราไปเห็นเขาโอ้เขาดีใจร้องห่มร้องไห้ได้บ้านขึ้นมาแล้ว ในสถานการณ์ที่เราไปเห็นกับตาอย่างนั้น ทำให้เราก็ดีใจดีไม่ดีร้องไห้กับเขาไปอีก เพราะดีใจ นะ ความดีใจนั่นคือเห็นวิมาน เห็นสวรรค์ที่อยู่ของตนเอง นั่นคือการครองงาน ฉะนั้นความสุข ของ ญาติโยมผู้ครองเรือน พระเจ้าตรัสไว้ว่ามีอยู่4ประการ นอกจากสุขที่อาตมาได้กล่าวไว้ว่าบอกทั้งสุขทางสุขและทางทุกข์ เด็กกายไหวใจนิ่งก็คือจิตของเราเป็นสุข จิตของเราต้องตั้งอยู่ พอปานกลาง เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาจิต เอาเห็นสุขเห็นทุกข์แล้วให้ความคิดให้ปัญญาไป พอเราให้ความคิดให้ปัญญาไปเขาเกิดความสมดุลที่จะทำอะไรได้ ทางกาย ทางหน้าที่ทางการเงิน เกิดความสมดุลนี่คือคนพ้นทุกข์ เขาเรียกอุเบกขาธรรมเขาก็สามารถที่จะเอาเงินคืน แก่ธนาคารได้ ด้วยความสุขด้วยความเต็มใจ คราวนี้ความสุขของคฤหัสถ์ของฆราวาสญาติโยม พระเจ้าตรัสว่า สุขที่ฆราวาสที่ต้องการ อยู่ด้วยกัน4ประการ 1. อัตถิสุขขัง อัตถิสุขขัง อัตถิไม่ใช่กระดูกนะ อัตถิสุขขังสุขเพราะการมีทรัพย์ มีบ้านก็มีสุข คนโบราณเขากล่าวกันไว้ว่า ซื้อเสื้อใหม่ ซื้อเสื้อได้เสื้อใหม่ได้สุข3 วัน ซื้อรถใหม่ได้สุข1ได้สุข3 เดือน ซื้อบ้านใหม่ได้สุข3 ปี ปลูกต้นไม้ ใหม่ได้สุข10 ปี10 ปีจึงได้เห็นผล มีเมียใหม่ สุขได้กี่เดือน มีเมียใหม่สุขได้3 เดือน เพราะนอกจากนั้นได้เตรียมตัวตั้งท้องแล้ว นั่นคือคน